ผักกระเดา เนี่ยยายทอง ปอกไว้แล้วแต่มัดพี่น้อง กำละห้าบาทสิบบาทพี่น้อง งามบ่ นี่ งามบ่พี่น้องงามบ่ยายทองเด็ดใบมันออก เด็ดใบมันออกก่อน เนี่ย เด็ดใบมันออกแบบนี้พี่น้อง ก็เอาไปมัด ขายกำละห้าบาทสิบบาท บาทไฟเซ่พี่น้อง หาอยู่หาขายพี่น้องเอ้ย ตามยถากรรม ตามเวรตามกรรมเจ้าของ อยู่บ้านหน้าหาเงินเพื่อสิได้เงินบาทหนึ่งพี่น้อง ผู้ใดบ่พอบ่เห็นบ่ โหชีวิตบ้านนอกกะ เบิ่งเอา เนี่ยใส่จังสีพี่น้อง อยู่ตรงไห้ทงหน้าหาเก็บ ผัก เพียสิได้สิบบาทยี่สิบบาทพี่น้องเอ้ย ลำบาก กำมัน กำลังบานดอกมันกำลังบาน กำลังพอกิน ดิดใบมันออก งามงาม หวานเป็นลมขมเป็นยาพี่น้อง ผู้ใดกินได้ก็แซ่บ แล้วแต่คนมักเนาะพี่น้องผู้บ่มักเพิ่นก็กินบ่ได้มันขม คันว่าขมก็ต้มน้ำออกพี่น้องมันยังแซ่บ ใบมันน่ะ ก็แซ่บนี่ เอาประมาณนี้นี่ เนี่ย อันอัน มันตกลงมามันก็สิ มันก็สิบานแล้วมันก็สิขูแล้วพี่น้องนี่ เอาไปลวกเก็บไว้ถ้ากิน ผู้ใดเพิ่นอยู่ไกลอยู่ไกล บ่มีผักกินปีหนึ่งจังสิได้กินได้พี่น้องนี่ผักนี่ ธรรมชาติ ปลอดสาร เนี่ย ใบมันเนี่ยลวกต้มน้ำออกพี่น้องต้มน้ำออกกันบ่มักขมแห้งต้มน้ำออกก็เอาแช่ตู้เย็นให้มันสะเด็ดน้ำพึ่งแดด ไว้มัน แห้งๆไว้มันอันนั้น ซุ่มๆอันน้ำมันเด็ดออกหมด ก็จังค่อยเอาใส่ถุงแช่ตู้เย็น กินได้หมดปีพี่น้องอืม งามปานหยัง หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยบ่มีหยังสิเฮ็ด นำเพิ่นดอก แขนขาก็บ่ดี ก็มาหาจังสี่ละพี่น้อง ซ้ำคนพิการละซุมื้อนี้ ชีวิตคนเฮาบ่แน่บ่นอน สร้างความดีไว้ สร้างความดี ไว้นำกันไป เนี่ยมันโลนพี่น้อง เนี่ย แต่ว่ากินติเสียบๆนี่คือลวกน้ำออกพี่น้องลวกน้ำออกลวกน้ำขมมันออกจักหน่อยมันจังขมบ่แห้ง อันขมแห้งนะมันก็บ่แซ่บ คันกินสดๆมันก็ แซ่บอยู่ แล้วแต่คนมักเนาะพี่น้องก็สดๆนี่ก็ แซ่บหมดแล้ว แหลก คนเฮาชีวิตมันบ่แน่บ่นอน หาอยู่หากินกันไป จังสี่พี่น้อง หมดนี้ก็ได้อยู่ดอกยี่สิบบาท มื้อหนึ่งบ่ได้พอบาทก็มีพี่น้องเอ้ย ค่ายา คนเฮา มีเพิ่นจังว่าพี่น้องลุงป้าจังว่าหลานนั่นล่ะ เฮา ทุกข์เฮาก็อยู่ตามทุกข์เฮานี่ล่ะ มีก็กินบ่มีบ่ต้องกินฮู้แต่มื้อตายโอ้ฮู้แต่มื้อเกิด มื้อตายบ่ฮู้ดอก อ่ะนี่ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง หมดนี่ยี่สิบบาท เนี่ย พี่น้องงามงามยายทองบ่มีหยังเฮ็ดก็มาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ตามมีตามเกิดไปแล้วพี่น้องไปไปไปขายนำกันตลาดเช้า